Beauty in the Pot ร้านฮอตพอตชื่อดังสาขาแรกของเมืองไทย ชูคอนเซปต์อร่อยฟิน ไม่ต้องบินไปกินถึงสิงคโปร์ เปิดให้บริการแล้ววันนี้ บริษัทสตองซอสประเทศไทยจำกัด ผู้ให้บริการด้านธุรกิจร้านอาหารและภัตตาคารชั้นนำของเมืองไทย จับกระแสตลาดเอาใจผู้รักการกินฮอตพอตด้วยการเปิดตัว Beauty in the Pot ร้านฮอตพอตเพื่อสุขภาพและความงามชื่อดังจากประเทศสิงคโปร์สาขาแรกของประเทศไทย ใจกลางย่านพระรามเก้าอย่างเป็นทางการ ชูคอนเซปต์อร่อยฟิน ไม่ต้องบินไปกินถึงสิงคโปร์ เพื่อส่งมอบประสบการณ์ใหม่ของการรับประทานฮอตพอตรูปแบบใหม่ พร้อมตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นักกินด้วยเมนูอาหารรสชาติต้นตำรับ โดยภายในงานเปิดร้านมีฟ้าใสปวีณสุดาดรูอิน มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ร่วมพูดคุยแชร์เคล็ดลับการดูแลสุขภาพ และเมนูที่ชื่นชอบ ณ ชั้น จี โรงแรมซัมเมอร์เซ็ตพระรามเก้ากรุงเทพค่ะ ซึ่งคำว่า Beauty in the Pot หมายถึงความงดงามของวัฒนธรรมการปรุงอาหาร เพื่อบำรุงสุขภาพ ตลอดจนความงดงามที่เป็นเสมือนตัวแทนของความรัก และความห่วงใยของคนในครอบครัว ในคอนเซปต์ อร่อยสวยสุขภาพดี โดยในประเทศไทย มีการตกแต่งร้านด้วยดีไซน์ล่าสุดที่เรียกว่า Jewel หรืออัญมณี ซึ่งให้ความรู้สึกหรูหรา สะดวกสบายและอบอุ่น ในโทนสีขาวทองเหลือง และ Tiffany Blue สื่อถึงการเปิดประสบการณ์ใหม่ของการลิ้มรสชาติแก่นแท้ ของการดูแลสุขภาพและความงาม ด้วยเมนูฮอตพอตในสไตล์ต้นตำรับ พร้อมเสิร์ฟด้วยสุดยอดอาหารเกรดพรีเมียมสไตล์โฮมเมดที่รังสรรค์อย่างพิถีพิถัน โดยทีมเชฟชั้นนำผู้มีประสบการณ์เชี่ยวชาญด้านหม้อไฟ ตอกย้ำการเป็นเบอร์หนึ่งด้านฮอตพอตเพื่อสุขภาพ ด้วยเมนูน้ำซุปมากถึง หก สูตร ได้แก่ น้ำซุปคอลลาเจน น้ำซุปเสียงล่า น้ำซุปมะเขือเทศ น้ำซุปมะพร้าว น้ำซุปไก่แช่เหล้า และน้ำซุปเห็ดรวม มังสวิรัติ รวมถึงเมนูวัตถุดิบยอดนิยม เพื่อตอบสนองความต้องการของนักชิมฮอตพอตชาวไทยและต่างชาติในสไตล์ที่หลากหลาย ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการส่งต่อความสุขให้แก่ทุกคน ในทุกครั้งที่มาร้าน Beauty in the Pot ด้วยรสชาติที่ทั้งอร่อยและอุดมด้วยโภชนาการ แห่งการดูแลสุขภาพและความงาม นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษในช่วงเปิดตัวร้าน Beauty in the Pot สาขาแรกของประเทศไทย โดยลูกค้าที่รับประทานอาหารภายในร้านครบ สองพัน บาท จะได้รับเมนูพิเศษฟรีทันทีหนึ่งที่ เพียงแจ้งโค้ด อร่อยฟินไม่ต้องบินไปกินถึงสิงคโปร์กับพนักงาน ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และทางร้านกำลังจัดระบบสมาชิกเพื่อให้ลูกค้าได้สะสม point และแลกรับของรางวัลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไปค่ะ
เหมือนอย่างที่ทราบนะคะว่า Beauty in The Pot เนี่ยเป็นแบรนด์มาจากสิงคโปร์นะคะ ถามว่าทำไมถึงต้องเป็น Beauty in The Pot ชื่อชื่อเขาค่อนข้างมีความหมายลึกซึ้งค่ะ Beauty in the Pot สิ่งที่โบมองว่า Beauty เนี่ยนอกจากความสวยงามจากภายนอกแล้วมันยังเป็นความสวยงามจากภายใน ในมุมของฝั่งของผู้สร้างเจ้าของแบรนด์นะคะ เรามองว่าเราอยากให้ลูกค้าค่ะได้ทานอาหารสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เหมือนความสวยงามทุกอย่างที่อยู่ในหม้อนะคะ เราก็เลยรังสรรค์อาหารวัตถุดิบทุกอย่างถึงความตั้งใจของเราเชฟทุกอย่างปั้นด้วยมือ เราไม่มีอะไรที่เราซื้อสำเร็จรูปมาเลยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเหมือนเหมือนคนในครอบครัวเราค่ะ ที่มาทานอาหารที่บ้านเราเหมือนเราทำอาหารให้คุณพ่อคุณแม่ทาน และได้ทานสิ่งที่ดีที่ดีที่สุดนะคะ เหมือนน้ำซุปของเราที่เรารังสรรค์ทำซุป signature ทุกซุปที่มีรสชาติแตกต่างกัน แล้วก็มาจากวัตถุดิบที่แตกต่างกันในวัตถุดิบที่ดีที่สุดว่าลูกค้ามาทานแล้ว เออ อันนี้แหละ Beauty in the Pot จริงๆ
จริงๆแล้วอะค่ะตัวตัว Beauty in the Pot เองอะค่ะด้วยความที่เขามีแบบความดีงามในในในเรื่องของอาหารสถานที่บริการอะไรเนี่ยค่อนข้างครบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ในในมุมของการตลาดอะค่ะหน้าที่ของเราคือจะทำยังไงที่ให้เกิดการรับรู้ใช่ไหมคะแล้วก็อ่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเราเรียกว่าเป็น sincere marketing คือเรามีเรามีทุกอย่างที่ที่ที่เราเราเราพูดที่เราบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราก็คือแค่สร้างการรับรู้ให้คนเนี่ยเข้ามาผ่านรีวิวผ่านบล็อกเกอร์ผ่านอินฟลูเอนเซอร์นะคะแล้วพอหลายๆท่านเนี่ยพอได้เข้ามาทานแล้วเนี่ยครั้งแรกเข้ามาทานเนี่ยสิ่งแรกหลายๆที่หลายๆคนพูดคืออยากพาคุณพ่อคุณแม่มาทานอยากพาครอบครัวมาทานแล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยมาเองแล้วแทบจะไม่ต้องไม่ต้องโฆษณาไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่ช่วยได้มากๆเลยก็คือตัวลูกค้าเองอะค่ะลูกค้าเวลาที่พอมาทานแล้วค่ะลูกค้าเช็คอินลูกค้ารีวิวลูกค้าบอกต่อทำให้เกิดการบอกต่อเกิด word of mouth เยอะมากนะคะรวมถึงพี่ๆที่เป็นรีวิวเรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะแล้วก็นักชิมหลายๆคนนะคะที่เข้ามาแล้วก็มารีวิวข้อดีคือพูดจากใจเลยอะค่ะแล้วคือเขาทานแล้วเขาอร่อยแล้วความอร่อยเนี่ยเขารู้ว่าเฮ้ยมันเกิดจากการการปรุงที่เหมือนกับวัฒนธรรมการการการปรุงของคนจีนเลยนะที่เหมือนกับคนจีนบรรพบุรุษเขาทำให้ลูกหลานทานเพื่อที่จะบำรุงสุขภาพจริงๆเพราะฉะนั้นพอเขาได้ทานพอเขาได้ทราบเรื่องราวที่เป็นอ่าเป็น brand story แล้วอะค่ะการทานของเขาเนี่ยมันทำให้เขารู้ว่าเอ้ยมันอร่อยแล้วมันถูกดูถูกปรุงอย่างพิถีพิถันจริงๆเวลาที่เขาพูดเวลาที่เขาบอกอะค่ะมันก็เลยทำให้หลายๆคนนะคะได้รู้สึกว่าแบบเอออยากมาทานแล้วพอมาทานแล้วอะค่ะก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอร่อยจริงๆแล้วก็ดีต่อสุขภาพจริงๆคอลลาเจนก็ช่วยจริงๆแล้วคอลลาเจนที่ได้ก็เป็นคอลลาเจนที่เราเราเราผ่านการเคี่ยวน้ำซุปจากกระดูกจริงๆที่เป็นคอลลาเจนและเพื่อบำรุงสุขภาพจริงๆบำรุงผิวพรรณจริงๆเราก็เลยสามารถที่จะบอกได้อย่างเต็มที่ว่าเราเป็น hot pot เพื่อสุขภาพและความงามจริงๆนะคะ
อ่ะถามถึง feedback เพราะว่าเราเคยมาลองแล้วอะหนึ่งเสียงการันตีหน่อยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โฮ อร่อยจริงๆ จะพูดว่าแบบไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ต้องมาลองเองนะคะ ห้ามพลาด เพราะว่าไม่ว่าจะเมนูไหนซุปแบบไหนนะคะ คืออร่อยหมดเลยค่ะแล้วก็มีครบทุกรสชาติ
อืม
มีอย่างที่บอกค่ะ มีให้เลือก หก ซุปนะคะ
อืม
ซึ่งอ่านอกเหนือจากคอลลาเจน มี tomato มะเขือเทศ มีอ่ามะพร้าว
เสี่ยวล่า
มีเสี่ยวล่านะคะ มีในเรื่องของเห็ด
เห็ด
vegetarian นะคะเหมาะกับใครที่แบบว่าอ่ะผู้สูงอายุด้วยอะไรแบบนี้
อืม
จะเป็น feel แบบ Chinese herb นิดนึง แล้วก็
ไก่แช่เหล้า
มีถูกต้องค่ะ ไก่แช่เหล้าค่ะ
อืมแล้วส่วนตัวเราชอบน้ำซุปตัวไหนเป็นพิเศษคะ
ใช่ หนูชอบจริงๆ best seller เมื่อกี้ก็คือชอบอ่าทั้งเกือบทั้งหมดเลยนะคะอ่าฟ้าใสจะชอบของคอลลาเจนนะคะ
อืม
แล้วก็อ่ามะเขือเทศ แล้วก็มะพร้าวค่ะสามอันเลย
อืม
เพราะว่ามันจะมี feel ไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็จากประสบการณ์จริงนะ ปกติฟ้าใสเป็นคนที่จริงๆแล้วอ่ะไม่ค่อยชอบมะเขือเทศด้วยซ้ำ
อืม
แล้วแปลกใจคือน้ำมะเขือเทศนี่แหละค่ะคืออร่อยมาก แล้วก็แบบมันไม่มีกลิ่นของของมะเขือเทศ แต่ว่าแบบรู้สึกว่านี่คือรสชาติมะเขือเทศ คือรู้เลยว่านี่คือได้ nutrition ที่ดีในร่างกายเลยค่ะ
อืมเรียกได้ว่าคือสาวๆสามารถมาทานได้แบบไม่ต้องรู้สึกผิดเลย
ใช่ อันนี้คือสุขภาพดีจริงอะสวยก็จริง อันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้มด้วยก็คือดีด้วย
อืม
แล้วก็ที่ชอบมากที่สุดคือการใส่ใจรายละเอียดค่ะ ใส่ใจในเรื่องของวัตถุดิบ ใส่ใจในเรื่องของการเลือก ใส่ใจในอ่าแนะนำด้วยว่าเนี่ยถ้าเกิดอยากจะให้เป็น golden cooking ratio ให้แบบอร่อยที่สุด
อืม
ก็เนี่ยจะต้อง dip อันนี้นะสาม สามวิอะไรแบบเนี้ยคือชอบมากเลยค่ะในในทุกอย่างที่ได้ประสบการณ์ที่นี่ค่ะ
อืมอืม อืม Beauty in the Pot ตั้งอยู่ที่ไหนเปิดปิดกี่โมงอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ Beauty in the Pot นะคะ ตั้งอยู่ที่โรงแรม Somerset พระรามเก้านะคะ บนถนนรัชดาค่ะ เปิด สิบเอ็ด โมงเช้าค่ะ ถึงเอ่อ last order สี่ทุ่มครึ่งค่ะลูกค้าสามารถ
เปิดถึงเที่ยงคืน
นั่งทานได้ถึงเที่ยงคืนค่ะ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษให้กับคุณลูกค้าบ้างคะ
ก็มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับฉลองสาขาแรกของประเทศไทยนะคะ ทานครบ สองพัน บาทนะคะ จะได้เมนูเอ่อที่เป็นลูกชิ้น handmade รวมนะคะ หนึ่งที่นะคะ ก็วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ มาเชิญมาทานจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราพูดอะค่ะคืออะไร
ต้องรีบ book นะคะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องจองล่วงหน้าหลาย ๆ เดือนอ่า
อ่าถ้างั้นฝากช่องทางการติดต่อเลยค่ะสามารถไปตามได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ช่องทางการติดต่อนะคะ เรามีโซเชียลมีเดียนะคะ เป็น Facebook นะคะ Beauty in the Pot ที เอช นะคะ แล้วก็ทาง Instagram นะคะ beauty in the pot dot th นะคะ แล้วก็ทาง ไลน์ โอ เอ ค่ะ เป็น at beauty in the pot ค่ะ